นี่
โอ้โห
เป็นไงเครื่อง
แดงมาก แดงเดือด
โอ้โห ไง เฮ้ยท่านผู้ชมน้ำลายไหลเลย เครื่องเหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะนะคะนั่นน่ะ
เพราะว่ามะละกอเยอะกว่า
มะละกอเยอะ เดี๋ยวดูดิ ถ้าใส่
ไปหมดแล้ว
โอ้โห
จะอร่อยหรือล่ะ
เดี๋ยวมันเจือจะ
โอเคหมดนะ โอเคทุกอย่างหมดค่ะ เครื่องมันจะน้อย
โอ้โห แน่นครกเลยทีนี้
จับเลยนะได้ได้ทำได้
ถึงขั้นต้องจับครกเลย
สี
สุดเลย
ต้นต้น หนูถ่ายโค้ดให้แม่ด้วยนะ
ถ่ายแล้วแม่
ต้น
ถ่ายเลยถ่าย
อ่า
นี่
โอ้ยข้าว
หืม
นุ่นดูสีมัน
น่าแซ่บแท้
อุ้ยอุ้ย คุณตายืนน้ำลายไหลแล้วคุณตำลาย กินเผ็ดได้ไหมคะตา ไม่เผ็ดหรอกค่ะสีมันอย่างนี้เอง
สีพริกมันแดง
เหมือนกันพี่เนาะ
หอม
พวกมันใหญ่
หอม
หอม
อืม
เสียท่าพัดหมี่มันเรามันเละไปดิ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนิ่ม
เพราะว่าเราเอาใจคนแก่
มีแต่คนแก่
เพราะว่า เอฟ ซี เราทั้งหมดเวลากินอย่างเงี้ย พอๆกับนักร้องเลย
กลัวกลัวกัดเส้นไม่ขาดนะ
ใช่
ไฟไม่ค่อยดี
โอเคเดี๋ยวหนูขอชิมนิดนึงนะ
โอ้ขันมาแล้วทุบเลยจนทุบ
ตักสิริพรกับอาภาพรอาภาพรกับ
พอดีไหม
ขาดอะไรไหมแม่
พี่ลอง พี่ลอง หนูว่าพอดีเลยนะ
น้ำลายหลายรอบเลย
พอดี
เลย
หนูว่าพอดีแล้ว
พี่บอกใส่หมด
พอดีเนาะ
ต้องแซ่บๆไปนี้
สุชวน
มา
อาภาพร
พี่เอาผัดหมี่มาเทใส่อันนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาเอามาเอาจานตักกินกัน
ก็เอามานะถ้วยอ่ะ
อ๋อหรือว่าจะตักจากนี่
ตักเอาในนี้ก็ได้นะ
อ่ะอาจารย์ตักแล้วค่ะใครจะกินผัดหมี่
อันนั้นเทส้มตำเหรอแม่
อันนั้นเทส้มต
พี่สุคะพี่สุทานอะไรคะเสียงดีจังเลย
โอ้โหนี่นะ
ำปลาร้าส้มตำ
ปลาร้าสุนารีครับ
ร้องเพลงเสียงเพราะ
อืม
มาเทละทีนี้
แม่แม่รอก่อนแม่รอก่อนนะ
เอาละ
หนึ่งสองสามมา
อ่ามาไปแล้วพี่เขี่ยเลยเขี่ยในครกเขี่ยในครก
เป็นลูกอยู่เลยเนี่ย
อย่างนั้นแหละอร่อย
โอ้โห
ส้มตำกลางทุ่ง
เดี๋ยวนี้นี่ให้
ตำกลางทุ่ง
โหไม่ให้เหลือ
เออ
อันนี้เอาข้าวลงไปคลุกก็จบได้มื้อนึงแล้ว
สี สี
เป็นไงคะเนี่ย
เธอชิม
อ่ะพี่เธอพี่
เธอชิมพี่โลชิมหน่อย
อ่ะเดี๋ยวแยกใส่จานให้ลูกจะได้เขาไม่กินตัวปลาอยู่แล้วพวกนี้ เดี๋ยวเราจะได้กระจายกินกันนะมามากินข้าวกัน
เอาข้าวอยู่นู่น เป็นโตใครเป็นโตนะเอามาเพีย
อ่ะงั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตักนี่ไปเลย พี่อาจารย์ไปตักหมี่เลยค่ะทุกคน
ตักให้อ่ะ
ตักเลยพี่ตักหมี่เลยแล้วก็เดี๋ยวมาตัก
หวานถ้วยหนาไปยังบอกมาถ้วยที่เอามาอยู่